เขาจูบแล้วเขาจูบแล้ว
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับละครแห่งปีดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรที่ได้คู่พระนางเคมีสุดฟินกองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวีโคจรมาเจอกันเป็นครั้งแรกค่ะก็ลาจอไปอย่างสวยงามค่ะโดยงานนี้กองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวีเขาก็มานั่งชมตอนจบด้วยกันค่ะบอกเลยว่ามิตรภาพของคู่นี้เขาน่ารักมากจริงๆค่ะถึงแม้ละครจะจบแต่ความน่ารักความฟินของกองทัพพีคและมิ้นยังไม่จบอย่างแน่นอนค่ะ
บอก
โดยล่าสุดใน ไอ จี ของมิ้นค่ะ ก็ได้มาเผยข้อความว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาจนสุดทางว่าดุจอัปสรและอศิระจะอยู่ในความทรงจำที่ดีของทุกคนนะคะ
หวัง
และขอบคุณทุกคนที่ร่วมสร้างความทรงจำที่ดีกับพวกเรานี้พวกเราขอคืนตัวละครดุจอัปสรและอศิระกลับสู่นิยายเรื่องดุจอัปสรอย่างสมบูรณ์แต่จักรวาลดวงใจเทวพรหมยังไม่จบ
ตอน ใน
เจอกันต่อในพรชีวันนะคะงานนี้กองทัพพีคก็เข้ามาแปะอีโมจิหัวใจสีขาวและหน้ายิ้มเขินค่ะนอกจากนี้กองทัพพีคยังได้มาทวิตข้อความผ่านเอกด้วยว่าขอบคุณทุกคนสำหรับทุกอย่างนะครับ
โดย ค่ะ
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ไม่หายไปไหนกันนะ แล้วพบกันครับด้านน้องมิ้นก็ได้มาทวิตข้อความผ่าน X เช่นเดียวกันค่ะ โดยได้ระบุข้อความว่าทุกคนเสร็จสิ้นภารกิจของจริงแล้ว วันนี้มิ้นอยากขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับของขวัญและกำลังใจ และที่ผ่านมาด้วยนะคะใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ
ดี
ด้วยรักจากดุจอัปสร
ถ้าฟังแค่คำว่าเราไม่ใช่ อย่าได้หายไปเลยได้ไหมคนดีเพราะเธอคือ เธอคือคนนั้นที่ฉันตามหา อยากขอ ท่ามกลางหมู่ดาว ให้มีแค่เราสองคน และลืมทุกๆอย่างและเก็บวินาทีนี้ไว้ อยากขอ แค่เพียงสบตา แค่ชั่ววินาทีอยากใช้หัวใจบันทึกเรื่องราวและ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ดี เอ็นทู
ฝ่าไปด้วยกัน
Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในวันที่เธอ